สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมา ขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า คนของใจเขาอธิษฐานถึงคุณว่าอะไร เป็นหัวข้อน่ารักน่ารักเนาะ ให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆ ให้มีสมาธิหลับตาแล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้น พอลืมตาขึ้นมาให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้ก็กดหยุดคลิปไว้ก่อนเมื่อเลือกได้แล้วค่อยกดเล่นต่อนะ เลือกกันได้เลยจ้ะ เอาละค่ะคิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันได้แล้วเนาะขออนุญาตเก็บแล้วเรามาฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่หนึ่งกันก่อน เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่า คนของหัวใจของคุณเนี่ยเขาอธิษฐานถึงคุณว่าอะไรบ้างหน้าไหนเราจะมาดูกัน เขาอธิษฐานว่าเขาอยากได้โอกาสอะอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณที่แบบพุ่งไปเลยอะไรเงี้ยเร็วๆแรงๆรวดเร็วด้วยความรวดเร็วฉับไวไม่ต้องแบบว่า ค่อยๆเนิบนาบแล้วดูเหมือนว่าเขาเนี่ย อธิษฐานจริงๆอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะว่า ขอให้คุณกับเขาเนี่ยได้อยู่เป็นคู่รักกันหรือไม่ก็เข้าพิธีแต่งงานไม่ฝั่งเขาก็ฝั่งคุณ หรือไม่ก็ให้คำมั่นสัญญาต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเขาก็หวนและนึกถึง คำอธิษฐานหรือคำสาบานสัญญาอะไรกับคุณไว้อะเคยมีไหมคะที่เคยสัญญาสาบานกันไว้อะนั่นแหละ เขากำลังนึกถึงมันอยู่แล้วเขาก็ อธิษฐานวนไปวนซ้ำ ซ้ำแบบเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีคุณไง ตอนนี้เขาไป อ้อนวอนภาวนาขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานขอพร เพราะว่าตอนนี้เขา ไม่รู้จะทำยังไงเขาเครียดซีเรียสหาทางออกไม่เจอ เขาได้แต่แอบส่องแอบมองแอบตามคุณอยู่เงียบๆแล้วก็ส่องหนักมากโดยเฉพาะเวลากลางค่ำกลางคืนเขาส่องคุณจากสื่อโซเชียลออนไลน์แล้วก็รอการติดต่อสื่อสารจากคุณ ทั้งวี่ทั้งวัน เขาอธิษฐานว่าอะไรเหรอคะเขาอธิษฐานว่าไอ้เรื่องราวที่มีการ ทำให้รู้สึกเครียดเสียใจกันไปแล้วก็มีการอึมครึมในความรักความสัมพันธ์ เมื่อก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำตัวแบบหลั่นล้าหรือไม่ก็ไม่เห็นคุณค่าในตัวเราอะไรอย่างนี้เนาะเขาก็ อยากอธิษฐานว่าอยากได้แบบว่า ครองใจคุณหรือไม่ก็ชนะใจคุณ อยากให้วันเวลาหรือการรอคอยมันสิ้นสุดลง เขาอธิษฐานว่า ขอให้เรื่องราวร้ายๆหรืออะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป เขาอยากจะให้มันจบอะเขาอธิษฐานว่าอยากให้เรื่องราวร้ายๆที่มันแบบเป็นพลังงาน dark มืดดำหรือไม่ก็อะไรที่มันไม่ดีต่อใจของคุณทั้งสองคนเนี่ยให้หายไปด้วยความฉับพลันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยความ โมโหโทโสหรือว่าจบความรักความสัมพันธ์แบบปิดสวิตช์ปิดชับเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มา อยู่ในที่ตั้งของตัวเองต่างคนต่างอยู่แล้วก็ทำแบบว่าบึ้งตึงตะบึงตะบอนกันมีไหม เขาอธิษฐานถึงคุณว่า เขาเนี่ยได้ตื่นรู้แล้วตอนเนี้ยเขารู้แล้วว่าเขาควรจะทำยังไงไปทางไหนหนทางไหนที่จะทำให้คุณกับเขาเนี่ย คือไปต่อด้วยกันได้จากก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำเป็นแบบหนูติดจั่นอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนไหมไม่รู้สึกรู้สาแต่ว่าคุณอาจจะมองว่าเขาเงียบจังว่ะนิ่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วตอนนี้เขาตื่นรู้แล้วเขารู้แล้วว่าเขาจะไปทางไหนเขาจะไม่ยอมทนทุกข์ทรมานแล้วเขาจะไปต่อ ดูเหมือนว่าการที่คุณกับเขาจากลากันมาด้วยความที่แบบว่า ปิดสวิตช์จบด้วยความรวดเร็วแล้วก็ต่างฝ่ายต่างไปมันก็ยังแฝงไว้ด้วยความอาลัยอาวรณ์มีการแอบส่องแอบมองแล้วก็รอดูวันเวลา เขาอธิษฐานถึงคุณว่าอย่างไรเขาอธิษฐานว่าอยากได้คุณกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมอะ แล้วก็เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบเป็นคนที่มีสมองมีรอยหยักในสมองเยอะ และที่สำคัญคุณก็เป็นคนรักจริงรักจริงรักจังเนาะรักหนักแน่นมั่นคงคือไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการเปลี่ยนใจ เขาเองก็ไม่มีการเปลี่ยนใจเหมือนกันไม่ว่าอะไรจะมา หรือว่าผ่านมันมาแล้วนานแล้วปัญหาเยอะ มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายต้องแก้ไขต้องเผชิญกัน แต่เขาก็อยากจะบอกว่าโอเค มันก็มีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกันไป อาจจะไปพบเจอเรื่องราวอาจจะมีรักซ้อนหรือ ไปเจอคนนู้นคนนี้ด้วยความเผลอไผลหลงไหลไปทำให้ความรักดีๆมันจบ อาจจะเป็นต่างฝ่ายต่างแสดงออกในทิศทางที่ตรงกันข้าม คุณกับเขาเนี่ยมีการแบบว่ารักกันน่ะแต่ดูเหมือนว่าถ้าเกิด แสดงออกไปแล้ว มันก็จะต้องเล่นไปตามเกมตามบทอะ แต่ถ้าเราจะมากลับคำหรือว่าจะมาง้อกันก่อนเดี๋ยวรู้สึกว่าเสียหน้าแย่เลยเขาอธิษฐานถึงคุณว่าอะไร เขาอธิษฐานว่า เรื่องราวต่างๆที่คุณกับเขามีการ นิ่งเงียบกันไปอาจจะเป็นเรื่อง ของ การที่ใช้ชีวิตไม่ระวังของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วมันก็ทำให้ชีวิตรักมีปัญหา มีรักสามเศร้าเข้ามาอาจจะเป็นสี่เศร้าห้าเศร้าหรือไม่ก็ หลายๆเศร้าก็ได้ ตอนนี้เขาก็ เศร้าแหละคิดถึง นึกถึงวันเวลาเก่าๆเดิมๆที่มีทั้ง สุขทั้งทุกข์ที่คุณกับเขาเคยร่วมกันมาฝ่าฟันกันมาอาจจะเป็นเรื่องราวที่ล้มลุกคลุกคลานกับชีวิตหรือไม่ก็ คือสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันหนึ่งมันต้องจบจากเลิกเนาะ เขาก็อธิษฐานว่า ขอให้มันเป็นแค่ บททดสอบอะตอนนี้เขาอยากชนะใจคุณมากกว่า เขาจะเอาจริงเอาจังกับชีวิต อะไรก็แล้วแต่เมื่อก่อนหน้านี้ที่มันมีปัญหามีการที่แบบเครียดค้างคาใจกัน ไม่มีการแบบว่ายอมกันอะไรอย่างงี้เนาะหรืออาจจะความรักความสัมพันธ์มันมืดมนหรือไม่ก็ห่างไกลจืดจางหรือไม่ก็เรารู้สึกว่าเราไร้สถานะไร้ตัวตนเนาะก็ตอนนี้เขาจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เอาจริงเอาจังกับคุณ ไม่ว่ามันจะต้องแบบว่า เริ่มต้นใหม่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ เขาเนี่ย มีการคิดวางแผนว่าเขาจะทำยังไงกับชีวิตหรือไม่ก็เขาจะดำเนินต่อไปในอย่างไรกับชีวิตอะคือ เขามี step กับชีวิตของเขาแล้วในตอนนี้เขามีการ list รายการแล้วก็เขียนไว้หมดแล้วว่าเขาจะทำอะไรยังไง รอดูจังหวะเวลาโอกาสที่มันเหมาะสมเหมาะเจาะว่าเอาแล้ววะตอนนี้แหละ ได้เวลาแล้วอะไรประมาณนี้นะ <laughs> แล้วทีนี้เราจะมาถามบ้างว่าแล้วคุณนะอธิษฐานถึงเขาว่าอะไรถ้าตรงคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะเพื่อนๆ คุณก็อธิษฐานว่าขอให้ได้กลับมารักกันใช่ไหมแบบว่าได้ความรักเนี่ยขอให้ได้เจอได้พบเจอกันแล้วก็กลับมารักกันดังเดิม แล้วก็จะเริ่มต้นแบบ ด้วยความรวดเร็วคุณกับเขาอยากพบเจอกันด้วยความรวดเร็วคุณอยากติดต่อสื่อสารกับเขาไปแบบทันทีทันใดอาจจะมีเมสเสจข้อความอะไรอย่างเงี้ยส่งไปก็ได้ คุณอธิษฐานในใจเงียบๆเหมือนกับแบบว่า หาทางออกให้กับชีวิตเราได้แล้วเย่อะไรอย่างเงี้ย คุณอธิษฐานว่า ขอให้คุณกับเขาได้กลับมาครองรักกันจริงๆเพราะคุณกับเขาอะรักกันแล้วคุณก็ดูเหมือนว่าจะรู้แล้วรู้ใจตัวเองแล้วว่าคุณอะรักเขาแล้วเขาก็รักคุณอะไรอย่างเงี้ยอยากมีการเดินทางมาหากันมามอบความรักมา เริ่มต้นความรักที่มันดีๆที่มันโอเคต่อกันอะมีอะไรก็พูดกันมาตรงๆนะอะไรอย่างเงี้ยจะมีการติดต่อสื่อสารกันด้วยความรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพื่อนๆคะถ้าตรงคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ทีนี้เราจะมาฟังความในใจของเขากันนะว่าเขาอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสทิ้งไปนะ ถ้าไม่ถูกใจไม่ชอบใจทิ้งไปส่วนถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงนี้โอเคและอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลย potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเรานะคะ แล้วถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลย ขอร้องได้ไหมคะ กดให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน เขาบอกว่าขอบคุณโชคชะตาที่นำพาเรามาพบกัน ฉันคิดถึงคุณในวันที่มันไม่มีคุณอีกแล้ว ฉันได้เจอกับตัวเองแล้วว่าทรมานเป็นอย่างไร ยกโทษให้ฉันได้ไหม ฉันขอโทษที่วันนั้นฉันทำไม่ดีกับคุณ แต่ฉันไม่มีทางเลือกจริงๆ ฉันกำลังทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกันอีกครั้ง คุณทำให้ฉันแทบบ้าไปแล้วรู้ไหมที่รัก คำพูดโกหกกันได้ แต่การกระทำบอกความจริงเสมอ ฉันจะไม่ยอมเสียคุณไป ขาดคุณขาดใจ ฉันขอคืนคำพูดที่พูดไม่ดีในวันนั้น ฉันขอคืนนะ คุณก็รีบๆมาเอาคืนไปเลยนะ หรือไม่คุณก็มาหา FC เราได้แล้ว ทีนี้เราจะมาฟังใจกันนะคะ ว่าเขาอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ เขาอยากจะบอกว่า เดี๋ยวจะได้มีการติดต่อสื่อสารกันมาจริงๆนะ ดูเหมือนว่าคุณกับเขาอาจจะไม่ทันตั้งตัวตั้งใจก็ได้ แบบรวดเร็ว เขาอยากจะบอกว่าเขาอยากอยู่ในอ้อมกอดของคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เขารู้แล้วแหละว่าคุณน่ะมีความรักความอบอุ่นให้กับคนในครอบครัว รวมถึงเขาด้วยอะไรอย่างนี้ เขากลัว เขาเครียด กลางค่ำกลางคืนนี้เขาร้องไห้อะ เสียใจ เขาบอกว่าเขารักคุณนะ คุณมีแรงดึงดูดที่ทำให้เขาเนี่ยต้องรักคุณ เขาอยากอยู่บ้านหลังเดียวกัน อยากอยู่กับคุณ อยากอยู่ด้วยกันแบบว่าเหมือนเดิมอะ ทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์กันหน้าว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ย โรแมนเจอร์บอกว่า คุณเนี่ยอยากมีความรักที่แบบว่าเด็กๆสดใสเนาะ แต่โรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณจะอยู่ในท่ามกลางหรือว่าคนหรือสถานที่ที่ไม่ค่อยโอเคเนาะ คุณสามารถรู้ได้ด้วยตัวเองนะ จากสัญชาตญาณของคุณว่า สถานที่ที่คุณอยู่ในตรงนั้นน่ะ หรือสถานการณ์ที่เฉพาะหน้าตรงนั้นน่ะนะ มันสามารถที่จะไปต่อได้ไหมหรือว่าเราควรจะถอยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าไม่โอเคก็รีบถอยออกมานะคะ อย่าอยู่ต่อไปเลย เพราะว่าอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร มันก็จะมีความหวาดระแวงแล้วก็รู้สึกว่าคนเหล่านั้นไม่ค่อยจะจริงใจกับคุณ เขาเหล่านั้นน่ะ คอยคิดจะแบบว่ากลั่นแกล้งคุณก็ได้ เพราะฉะนั้น คุณก็จะต้องหาวิธีหลบเลี่ยงเอานะ โรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าความรักที่ดีๆนี่จะต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งความเสมอภาคกันแล้วก็ความเข้าใจกันนะ โรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณกับเขาเนี่ยกระชากหน้ากากออกมาแล้วก็พูดตรงๆ แล้วก็จะได้เกิดความรักความสุขกันนะ เพราะคุณกับเขาเนี่ยอยู่ใกล้กัน บางท่านบางรายเนี่ยอยู่ต่อหน้ากันนี่แหละ แต่มันมีอะไรบางๆ หรือว่ามีอะไรที่แบบว่า มันฉากก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ย ไม่ได้เห็นกัน อาจจะเป็นฉากหรือว่าเป็นอะไรหน้ากากเหรอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าดูเหมือนว่าคุณกับเขาเนี่ยอยู่ใกล้กันแค่เอื้อมแค่คืบแค่ศอกเองแต่ว่า มีการ ไม่แสดงตัวตนว่าคือฉันนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ากลัวอะไร แล้วมันจะอยากบอกอยากสื่อสารว่ามันมี2ทางเลือกสำหรับคุณนะคะคือถ้าเกิดคุณรอคนรักเก่าก็กระชากหน้ากากออกมาแล้วคุยกัน แล้วก็จะได้มีการให้อภัยให้โอกาสกันคนรักเก่าก็จะมาของ้อขอคืนดีแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่นะจะกระชากหน้ากากสักทีแล้วก็ยอมถอดหน้ากากเนาะ แล้วก็มาพูดกันตรงๆแต่ถ้าเกิดไม่ยอมที่จะแบบว่าแสดงตัวตนที่แท้จริงของเขาอะไรอย่างนี้คุณก็รู้สึกว่างั้นก็ไม่รอแล้วนะไปต่อคุณก็จะมีคนรักใหม่เข้ามาขอโอกาสคุณนะคะมันก็มี2แนวทางคุณก็เลือกเอานะคะมันเป็นฟรีวิวของเพื่อนๆอยู่แล้วทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่าเขาอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยนะปล่อยวางแล้วก็มีความสุขสนุกสนานไปกับชีวิตได้แล้วไม่ต้องไปเครียดไปซีเรียสมันนะคะ Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่โชคดีนะมีมิตรที่ดีแล้วก็มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันไม่ทิ้งกัน ก็ รักษาไว้ให้ดีๆนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้เพื่อนๆเนี่ยนะก้าวไปข้างหน้าแล้วก็เพื่อนๆฝันว่าจะทำนู่นทำนี่ก็จงมีแรงขับเคลื่อนที่จะไปให้ถึงเป้าหมายนะเพราะว่าผลสำเร็จผลสำลิดแล้วก็ความหวังที่เพื่อนๆอยากได้ตั้งหวังไว้อย่างเงี้ย กำลังจะสำเร็จแล้วนะถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าอุ๊ยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีจะสำเร็จไหมอะไรไหมเครียดซีเรียสไม่ไปต่อดีกว่าอย่าทำแบบนั้นนะคะไปต่ออย่าพอแค่นี้แล้วชีวิตของเพื่อนๆจะประสบความสำเร็จแล้วก็ผลสำเร็จจะตกเป็นของเพื่อนๆนะคะ ทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรถ้าอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่า ไม่ตรงไม่ใช่ก็ทิ้งไปนะเพราะว่า คลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้นะคะจะมีราศีกันแล้วก็เมษธนูสิงห์ พฤษภกันมังกร ราศีธนู ขอจบการทำนายของเพื่อนๆกองที่1ไว้แค่นี้เราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่2กันขออนุญาตเก็บนะคะของเพื่อนๆกองที่2เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าคนของใจเขาอธิษฐานถึงคุณว่าอะไรไหนมาดูสิ เขาอธิษฐานว่าเขาอธิษฐานจริงๆ เขาอธิษฐานไว้แล้วเขาอยากได้ ให้มันประสบความสำเร็จผลสำเร็จอะ อธิษฐานไว้แล้วอยากให้ประสบความสำเร็จจังเลย ตอนนี้เขาเครียดนะ บางท่านบางรายนี่ดูเหมือนจะป่วยอะล้มหมอนนอนเสื่อ หรือไม่ก็ มีเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีในความรักความสัมพันธ์ของเขา เขาอธิษฐานว่า <laughs> ก่อนหน้านี้เขาทำตัวหลั่นล้าสบายๆ เจ้าชู้ฝดไปเรื่อย อ่อยไปเรื่อย หรือไม่ก็จีบไปเรื่อย ใครก็ได้ได้หมดถ้าสดชื่น หรือไม่ก็ ถ้ามันดีต่อใจเขาเนี่ย เขาก็แบบ รักสนุกไม่ผูกพัน ถ้าเกิดใครพร้อมที่จะมัดเขาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจับเขาก็พร้อมชิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาอธิษฐานว่า เขาเนี่ย ขอ กลับมาในชีวิตของคุณได้ไหม เพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย เขาก็ไม่หวาดหวั่นแล้ว ดูเหมือนตอนนี้คุณมีค่าคุณเลอค่า สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่สนใจเขา เขาอธิษฐานว่าอะไรเหรอคะ ดูเหมือนเขาจะมีแผนการไว้แล้วนะ เขามีแผนการไว้ว่า จะมีการ เข้าถึงตัวคุณด้วยความรวดเร็วหรือเปล่า หรือไม่ก็เขาอธิษฐานว่าขอให้เขาเนี่ยได้พบเจอคุณด้วยความรวดเร็ว แล้วเขาก็จะมีเรื่องราวเซอร์ไพรส์คุณก็ได้ เขาอยากจะบอกรักคุณน่ะ เขาอยากจะบอกว่า ถ้าความรัก ที่มีให้เนี่ยนะ เต็มร้อย เขาก็อยากจะบอกว่าเขาพร้อมที่จะทุ่มให้คุณเต็มร้อยเลย เขาขอโอกาสอะเขาขอโอกาสได้ไหมอะไรเงี้ย เขาอยากได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งให้เขาได้พิสูจน์ตัวเขาเอง เขาอธิษฐานว่าขอให้ได้แต่งงานกับคุณ ขอโอกาสที่จะได้แต่งงานกับคุณแล้วอยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุข Happy Ending เขาอยากชนะใจคุณน่ะ สิ่งที่เขาคิดหวังไว้อยากให้สำเร็จ ดูเหมือนตอนนี้เขาก็ รออยู่นะ ว่า โอกาสนั้นจะมาเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าคนคนนี้ดูเหมือนเขาจะไม่หยุดอยู่กับที่นะ ไม่นิ่งด้วย อธิษฐานเสร็จก็ติดตามผลงาน ด้วยความรวดเร็ว ฉับไว ฉับพลัน อาจจะเป็นคนคิดเร็วทำเร็วก็ได้ คิดเร็วทำเร็ว แล้วก็ ไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรค บางท่านบางรายนี่อาจจะไปเจอกันในสถานที่ทำงานหรือไม่ก็มีการงานเข้ามาเกี่ยวข้องอะแล้วได้พบเจอกัน คุณก็นั่งในตำแหน่งที่ค่อนข้างโอเคอยู่ แล้วเขาก็ตำแหน่งค่อนข้างโอเคเนาะ บางท่านบางรายก็อาจจะทำงานไม่ได้หยุดอยู่กับที่อ่ะ ต้องดีลกับชาวต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาไปนู่นไปนี่ตลอด หรือบางท่านบางรายนี่จะต้องไปต่างประเทศเนาะ ไปต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ เขาอธิษฐานถึงคุณว่า เขา <laughs> จริงๆเนี่ยเขาอยากชนะใจคุณเขาอยากได้โอกาสแล้วก็ถ้าเกิดเขาได้โอกาสนั้นเขาก็ พร้อมที่จะ เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยความรวดเร็วไม่ต้องแบบช้ายืดยาดอึดอัดเพราะว่าดูเหมือนว่ามันจะเสียเวลามานานและมันอาจจะใช้เวลามาเนิ่นนานแล้วที่คุณกับเขาเนี่ยไม่ได้พบกันไม่ได้มีการแบบว่าเข้าอกเข้าใจกันหรือว่ามีการพูดจากันนะมีการหมางเมินกันน่ะ มานานแล้วเขารู้สึกว่า อยากได้โอกาสที่จะให้เขาพิสูจน์ตัวเองบางท่านบางรายนี่ในกรณีที่คุณกับเขายังไม่ได้แต่งงานกันเขาก็ ขอคุณแต่งงานเลย หรือบางท่านบางรายที่แต่งงานกันแล้วเขาก็อยากจะบอกว่า อยากอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งแต่เขาก็จะรอนะ รอให้ถึงวันนั้นรอที่คุณจะเปิดโอกาสแต่ดูเหมือนคุณ ก็มีการแบบว่า มองดูก่อนอะไรเงี้ยคิดวิเคราะห์หรือไม่ก็ รอดูสักพักนึงก่อนอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเขาก็อยากจะบอกให้คุณรู้ว่าเขาก็จะพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ทำตัวเองให้ ดีขึ้นน่ะให้คุณรู้ว่า เขาสมควรได้รับโอกาสนะ ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าแล้วคุณน่ะอธิษฐานถึงเขาว่าอะไรบ้างมา เราจะมาดูกัน อธิษฐานถึงเขาว่าอะไร อธิษฐานถึงเขาว่า เรื่องราวที่มันเจ็บปวดหัวใจหรือมันจะเป็นแผล รอยแผลเป็นหรือว่าบาดแผล ที่ทำร้ายจิตใจเนี่ย คุณอยากให้มันหายไป อยากกลับมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครอบครัวมีความสุขสันต์ คือ ก่อนหน้านี้อาจจะเป็น ความรักที่ไม่สมบูรณ์อะไรอย่างนี้เนาะก็อยากจะเป็นแบบว่า10ถ้วยเต็มอะเอาไปเลยความรักที่แบบล้นเอ่อ มีความพร้อมเกี่ยวกับ ความรักอะไรเงี้ยที่มีความสุขดีอะ คุณอธิษฐานว่าขอให้คุณกับเขาได้กลับมาพบรักกัน บางท่านบางรายนี่ จะมีการ return ขอ return กลับเข้ามาเป็นคู่รักคนรัก เป็นแบบว่า คนรักเก่ากลับมาอะไรอย่างเงี้ยกลับมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่ดูเหมือนว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จะ กำลังมองดู ผลงานเหรอหรือพฤติกรรมของอีกฝ่ายหนึ่งว่า เขาจะทำยังไงต่อไปกับความรักความสัมพันธ์นี้จะทำให้ฉันเจ็บปวดต่อไปไหมอะไรอย่างเงี้ย จะทำให้เกิดเรื่องราวที่ไม่ค่อยโอเคไม่ดีต่อใจไหม แล้วการกลับมาเนี่ย มันจะเป็นครอบครัวที่มีความสุขไหมหรือว่าจะต้องล้มเหลวอีกอะไรอย่างนี้ หรือว่า แรกๆก็รักกันดี พอนานๆไปก็จะเจอเรื่องราวที่มันแบบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะคิดว่าหนังสือเล่มเดิม อ่านกี่ครั้งบทสรุป จุดจบก็จบแบบเดิมอะไรอย่างงี้ไหมก็เลยแบบว่า ยังก่อนรอดูสถานการณ์ก่อนถามว่าตอนนี้คุณพร้อมไหมที่จะ เริ่มต้นใหม่กับเขาก็ดูเหมือนคุณ กลัวๆกล้าๆใจหนึ่งก็อยากที่จะ อยู่ด้วยกันอยากให้เขากลับมาอยู่กันเป็นแบบครอบครัวคนรักอะไรอย่างงี้เนาะ อยากมีกันและกันไปไหนก็ไปด้วยกันแท็กทีมกันไป และอีกใจหนึ่งก็กลัวเสียใจอ่ะกลัวที่จะต้องแบบเจอเรื่องราวเดิมๆที่เคยเจอมาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นภาพที่ ฝังใจคุณอะ ทีนี้เราจะมาฟังความในใจกันนะคะว่าแล้วเขาอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสทิ้งไปนะ ไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปเพราะว่าคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้นะส่วนถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลย potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเรา ส่วนถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยขอร้องได้ไหมกดให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน เขาบอกว่าขอเวลาอีกหน่อยนะ นาทีที่ไม่มีเธอโลกจะพังทลายที่รักฉันคงหาคนที่ perfect แบบคุณไม่ได้อีกแล้ว เราให้โอกาสกันอีกครั้งได้ไหมฉันกำลังวางแผนเพื่อจะกลับไปหาคุณ คุณรู้ไหมว่าเมื่อวันที่คุณไปฉันร้องไห้มากเลยนะ ฉันไปไหนจากคุณไม่ได้ตัดใจจากคุณไม่ได้จริงๆก็รู้อยู่แล้วแหละว่าจะโดนเทแต่ไม่รู้จริงๆว่ามันเจ็บมากขนาดนี้ ใจฉันอยู่กับเธอหมดเลยทั้งหัวใจฉันคิดถึงเธอเหลือเกินคิดถึงวันที่เรารักกัน ตอนนี้ไม่มีเซคิดถึง FC ของเราดิสมหน้า ทีนี้เราจะมาฟังใจกันนะว่าเขาอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้เขาบอกว่า เขากำลังหาวิธีการอยู่มันตรงกับข้อความแล้วก็ตรงกับไพ่เนาะ เขาบอกว่าเขากำลังหาวิธีการอยู่ที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณมา ด้วยความรวดเร็วดูเหมือนว่าคนคนนี้เขาก็รู้เทคนิคอะแล้วรู้ทางอะว่าจะเข้ามาในชีวิตคุณอย่างไร เขาบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เขาก็ยังพอสู้ไหวอะเขาโอเค แต่เราว่าเขาแบบ <laughs> สู้จนสุดฤทธิ์เหมือนกัน บางท่านบางรายนี่กำลังเครียดซีเรียสเลยเนาะผมเผ้ายุ่งเหยิงแล้วก็คิดมาก อาจจะฟุ้งซ่านก็ได้ ใครไม่รู้อาจจะคิดว่าเป็นบ้าหรือ แล้วก็เขาอยากจะบอกว่าคุณเนี่ยแบบสวยแซ่บเซ็กซี่ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยคุณผู้ชายกลับกันนะคะและเขาก็บอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาจะไม่มีวันปล่อยมือคุณให้คุณหลุดลอยไปเป็นของคนอื่นถึงคุณจะบอกว่าปล่อยกูเถอะกูได้ไปแบบ พบเจอคนที่ดีเขาก็บอกว่าไม่ปล่อยเรื่องอะไร ทีนี้เราจะมาฟัง Romance Angel กันนะคะว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ย Romance Angel บอกว่า ถ้าตอนนี้นะคุณตกหลุมรักหรือว่าแอบรักใครเนี่ย ให้คุณพยายามอีกนิดนึงแล้วก็จะสำเร็จนะคะ Romance Angel อยากบอกอยากสื่อสารว่าดูเหมือนตอนนี้คุณเหนื่อยๆเนาะอาจจะเป็นการงานการเงินหรือไม่ก็เรื่องราวรอบตัวรอบด้านรอบข้างเราก็ได้ก็พักได้นะ relax อาจจะให้พวกเด็กน้อยหรือไม่ก็พวกที่มีพลังงานที่ อ่อนกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ย อาจจะใช้พวกเด็กๆที่มีอายุอ่อนกว่าคุณก็ได้นะ ช่วยให้คุณเนี่ยผ่อนคลายหรือไม่คุณก็จะต้องใช้พวกเด็กๆเนี่ยเป็นกาวใจให้กับคุณ และบางท่านบางรายเนี่ยจะได้มีการแต่งงานกันแล้วก็ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ ดูเหมือนว่าคุณกับเขานี่ก็มี passion ต่อกันเนาะ ทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะว่าเขาอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่ารู้ไหมว่าคุณเนี่ยมีความกล้าหาญในตัวเองเพียงแต่คุณ ประมาณว่าเฮ้ยไม่แน่ใจไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าสู้ไปเลยค่ะลุยไปเลยไปข้างหน้าเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของเรานะเพื่อประสบความสำเร็จในชีวิตอย่ามัวแต่แบบว่าอุ๊ยกลัวไม่กล้า ไม่ใช่คุณคิดผิดคุณเนี่ยมีความกล้าหาญในตัวคุณเองแล้วคุณจงเชื่อว่าคุณทำได้นะคะ Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยยกระดับมาตรฐานของชีวิตของคุณนะ ไม่ต้องแบบว่ากังวลหรือว่าเอ้ยจะทำนู่นดีไหมทำนี่ดีไหมถ้าเกิดเราทำอันนู้นอันนี้แล้วคนนู้นคนนี้จะว่ายังไงอย่าไปสนใจใครนะคะ จงทำตัวเราให้ดูดีมีคุณค่าแล้วก็เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเนาะฉะนั้นทำไปเถอะค่ะ ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่า เป้าหมายที่คุณตั้งหวังไว้เนี่ยนะ มันบรรลุวัตถุประสงค์แล้วคุณมีความสมหวังในชีวิตแล้วนะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่า เดี๋ยวคุณเนี่ยจะได้ไปพักผ่อนรีแลกซ์แล้วก็ไปทำงานด้วยคือประมาณว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวไปทั้งทำงานแล้วก็ไปปฏิบัติภารกิจแล้วก็ไปเที่ยวพักผ่อนในตัวเลย อะไรจะ ดีปานนี้เนาะ ทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรธาตุอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ จะมีราศีกันย์ ราศีสิงห์ พฤษภ แล้วก็มีน ขอจบการทำนายของเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวม ขอย้ำนะ เป็นการอ่านดวงโดยรวม เราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกัน ส่วนท่านใดถ้าฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยหรือไม่ชอบใจทิ้งไปนะคะ เพราะคลิปนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้นะคะ แล้วถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงนี้ดี อยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลย potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเรา สำหรับวันนี้ขอให้ FC ของเรานะคะ ประสบแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะ ขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ